สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มิติอีสานนะครับ มื้อนี้สิพาเข้าไปเช็คสิทธิ์เบิ่งดู เฟส 3 เงินดิจิตอลว่าได้ไป ข้อยมีสิทธิ์บ่ ไปเบิ่งนะครับเด้อ เข้าไปเลยครับ นี่ แอปทางรัฐ นี่นะครับ เข้าไปตัวนี้ เสร็จแล้วนี่ คุณจะขึ้นมาจั่งซี้ คุณอย่าฟ้าวไปกดดิเด้อ อย่าฟ้าวไปกดตรวจสอบสถานะ โอ้ย ฟ้าวแฮงนี่ กดเข้าไปอย่าฟ้าวครับ นี่ เข้าเทิงอีกก่อนนี่ครับ เข้าสู่ระบบ เข้ามาไปครับ นี่นะ เข้าตามกันมา พอเข้าสู่ระบบแล้ว ถ้าเป็นมือถือเครื่องเก่า เบอร์เก่าที่เจ้าของเป็นแอปลงในเครื่องนี่แหละ อันนี้ก็สิง่ายแน่นะครับ เพราะว่าใน Google Password น่ะ Google น่ะ มันสิเซฟรหัสเฮาไว้นะครับ นี่ เฮาเข้าไปเลย ปั๊บ ส่วนคนที่บ่ได้เซฟรหัสไว้ หรือเปลี่ยนเครื่องหรือหยัง คุณก็ต้องจำเบอร์โทรมันได้ซะก่อนอันดับแรกนะครับ พอจำเบอร์โทรแล้วคุณก็สิไปเข้าหารหัส ไปส่งรหัส แล้วก็ไปตั้งค่าใหม่นะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปไว้ให้หน้าดอก เอาอันนี้ก่อน เอานี่ก่อน เข้าไปปุ๊บนะครับ นี่ เข้าสู่ระบบ ตัวนี้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิอันมืดๆไว้ดอก อันของผมนี่ เดี๋ยวจะมีคนลอยไปลอยไปเล่นนะครับ บัดทีนี้มันจะมีอันมาใหม่เด้อพี่น้อง บ่ต้องตกใจนะครับ มันจะให้เฮาสร้างพินขึ้นมา มันย้านทุจริต ย้านกลโกงของมิจฉาชีพต่างๆนานาแหละนะครับ เขาก็เฮ็ดแอปขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันนะครับ เขาก็ไปตั้งพินโค้ดที่ต้องการนะครับ บ่ต้องฟ้าวครับ ใจเย็นครับ ไปเขียนในสมุดก่อนก็ได้ หกตัว สิเอาตัวใด อย่าไปเอา 1 2 3 4 5 6 เด้อ มันง่ายโพด สิเอาเบอร์โทรเจ้าของ สิเอาอิหยังก็แล้วแต่ จดไว้เป็นเลขนะครับ ก็กดเข้าไป แล้วก็ขั้นที่สองก็ไปยืนยันอีกเทื่อนึง กดตัวเก่านี่แหละเด้อครับ เข้าไปแล้วเขาถามอีกว่า ต้องการเอาลายนิ้วมือบ่ในการเข้าแอปนี่ เดี๋ยวสิมีเงินโอน เงินหมื่นโอนให้เจ้าเด้ เจ้าอยากได้บ่ ไผมีเวลาก็เฮ็ดนะครับ สแกนตามลายนิ้วมือนี่แหละ คือจั่งสแกนอันผ่านโทรศัพท์นี่แหละนะครับ เขาเรียกอัตลักษณ์บุคคล เจ้าจะเอานิ้วชี้ก็ได้ นิ้วโป้งก็ได้ แต่ก็นี่ใช้เวลาเนี่ย นาทีหนึ่ง 2 นาทีก็สิแล้วอยู่ดอกครับ พอสแกนลายนิ้วมือแล้วนะครับ ก็เข้าไปนะครับ มันก็จะบอกข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัว มันหยังเนาะบัดนี้ มันหยังคือบ่มีหยังเนาะบัดนี้ เจ้าต้องเลื่อนขึ้นมันหมดก่อน เลื่อนขึ้นไปเลย เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น จนกว่าคำว่ายอมรับทางล่างนี่ เห็นบ่นี่ นี่ ยอมรับทางล่างนี่เป็นสีเขียว แล้วก็เจ้าต้องกดฉันยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข ก็ยอมรับนะครับ หรือไผสะดวกก็อ่านทีละบรรทัดไปครับ นี่ มีอิหยังแน่นี่ นโยบายเป็นจั่งซี้ ตาม พ.ร.
สื่อสารนี่จะทำยังไงไปประวัติความเป็นส่วนตัวนี่ อ่านไปนะครับ เพื่อที่จะ เป็นข้อมูล ยืนยันตัวตนของเจ้าของนี่แหละ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขของรัฐบาลที่เขา กำหนดมาผ่านแอป ทางรัฐนะครับ นี่พอกดฉันยอมรับปุ๊บยอมรับข้างล่างก็ยอมรับอีกทีหนึ่งปุ๊บนะครับมันจะ เข้ามาเป็น นี่คุณเบิงชื่อคุณจังซี่เห็นบ่ จากอัน ที่แรกมันจะว่าเข้าสู่ระบบมันว่ามันจะเข้าสู่ระบบเด้ บัดนี้มันบ่แม่นแล้ว มันจะกลายเป็นชื่อเจ้าของกันละ นี่อันนี้ก็คุณทิตินี่ชื่อผมเองนะครับนี่เด้อ บัดนี้โครงการนี่ตรวจสอบสถานะ การลงทะเบียนวันนี้เข้าไปได้บัดนี้ครับ กดปึ๊บเข้าไป กดเข้าไปไปครับ นี่ มันก็จะขึ้นมาว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จ แต่ไม่เป็นผู้สูงอายุตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ ระบบจะแจ้งผลการลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตให้ท่านทราบตามวันและเวลาที่รัฐบาลกำหนดนี่ถือว่าอุ่นใจแล้วพี่น้อง อุ่นใจว่าเราสามารถลงทะเบียนสำเร็จแล้ว นะครับอยู่ขั้น3แม่นบ่ ขั้น3เด้อแต่ว่าสังเกตถ้าไผอยู่ขั้น4อันนี้อันตรายแล้ว เจ้าต้องไปติดต่อธนาคารหรือจะไปติดต่อหยังก็ไปติดต่อ หรือมีคนไปขั้น5ไป ถ้ามีคนไปขั้น5คอมเมนต์มาหาผมเนี่ยว่าเป็นขั้น5นี่คือขั้นสุดท้ายเลยคือผ่านฉลุยผ่านฉลุยเลยครับ ได้แท้เงินนั่นหมื่นน่ะ ได้ก่อนหมู่พร้อม ขั้น5ดิ โอเคป่ะครับมา ถ้าอยากกดออกก็กดออกธรรมดานี่แหละนะครับ ไผเบิ่งแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระนั่นก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์นำแหน่นะครับเด้อต่อไปก็สิเป็น รายละเอียดนะครับสำหรับ การเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขในการ ผู้ใดสิได้รับเงินดิจิตอลแน่ได้มื้อใดนะครับเงื่อนไขเป็นจังไดวิธีใช้เป็นจังไดนะครับ เป็น EP 2นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไปเบิ่ง EP 2นะครับต่อเลยครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ